สี่ราศีสิ่งที่ทุ่มเทเริ่มปรากฏผลเป็นความสำเร็จเข้าสู่ปีมังกรทอง การงานดีขั้นสุดมีเกณฑ์ได้ลุ้นตำแหน่ง ดวงเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ สี่ราศีสิ่งที่ทุ่มเทเริ่มปรากฏผลเป็นความสำเร็จ ได้แก่ ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายน ดวงการงานชาวราศีพฤษภจะมีมนุษยสัมพันธ์ดี จึงได้รับความร่วมมือ งานราบรื่น มีคนมาช่วยแก้ไขปัญหา อาจจะงานเยอะเหนื่อยเพราะเกรงใจ ไปรับงานคนอื่นมาทำ มักจะเป็นที่รักของผู้คน เคล็ดลับเสริมดวง ห่มผ้าพระ ทำบุญเกี่ยวกับการกู้ภัย ห้องฉุกเฉิน ทำบุญลงศพ ปล่อยปลาหน้าเขียง ช่วยชีวิตคนสัตว์ ราศีมิถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ดวงการงานชาวราศีมิถุน มีแนวโน้มดีขึ้น มีการเสร็จสิ้นรอบของงาน โครงการ การเริ่มต้นใหม่ อาจต้องเรียนรู้เพิ่ม อาจมีความขัดแย้งภายใน ถ้าหลีกเลี่ยงได้จะดีกว่า ทำงานของเราให้ดีก่อน ดวงเด่นเกี่ยวกับต่างประเทศได้ผลประโยชน์โอกาสมาเยือน เคล็ดลับเสริมดวง เอื้อเฟื้อช่วยเหลือคนใกล้ชิด จะเสริมบารมี มีดวงให้ราบรื่น ทำบุญปัจจัยสี่ให้คนยากไร้ ทำโรงทานช่วยเสริมดวงโชคลาภเงินทอง บ้าน คนในบ้านให้โชค ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม ดวงการงานชาวราศีกัน แนวโน้มดีขึ้น ปัญหาต่างๆจะจบ งานจะดีมีความเจริญ มีกำไร ผลตอบแทนดี และความเก่งของตัวเราเอง บางคนเริ่มได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ขึ้นเงินเดือน ถ้าเป็นเจ้าของกิจการจะมั่นคงขึ้น อาจจะมีใช้จ่ายเพื่อความสุขหรือลงทุน ควรระวังความฟุ่มเฟือย เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญร่วมกับครอบครัว บริจาคเครื่องมือแพทย์ สถานพยาบาล แพทย์ทางเลือก ผู้ป่วยอนาถา ส่งเสริมการสอนอาชีพ ให้ช่องทางการทำมาหากิน ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคม ดวงการงานชาวราศีธนู ได้ผลลัพธ์ดีจากความขยัน ทำงานหนัก ปัญหาคลี่คลาย ได้รับการช่วยเหลือ สิ่งที่คิดว่าจบไปแล้วจะกลับมาทำประโยชน์อย่างปัง ทำสิ่งดีจะได้ผลดีกลับมา ไม่ควรทำสิ่งร้าย เป็นช่วงถูกจับตาพิจารณา เคล็ดลับเสริมดวง ไหว้พระปิดทอง พระประจำวันเกิดปฏิบัติธรรม ทำบุญถวายดิน ที่ดิน สิ่งก่อสร้าง น้ำ เสริมความมั่นคง มั่งคั่ง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ